อ่าสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะผมได้ทำการพาคนทั้งสามคนมานั่นคือพี่เวฟพี่แฟนแล้วก็ไอ้ไทม์นะครับผม
เฮ้ยทำไมมึงบินได้อ่ะ
เย้ย
เออทำไมมึงบินได้อะ
เอ้ย
พี่
มึง
เออ
คือ
โกง
นั่นดิ
ครั้งนี้นะผมจะพาทั้งสาม
ไอ้เหี้ยไม่เกมโหมดด้วย
เออ
ไอ้เหี้ยไม่หัวไม่แยกด้วยดูดิ
เอออะไรอ่ะ เอ้ยผมผมเห็นหัวมันแยกด้วยพี่
ขี้โกง
หัวมันแยกด้วยดูดิ ไอ้หัวหัวพี่เฟรมก็
เออ
หัวมึงด้วย
แยกไอ้หัวกูก็แยกอ่า
หัวมึงเอ้ย
โอเคในวันนี้นะครับผมจะมาทั้งสามคนนะครับมาเอ้า
เดี๋ยว กูไม่พอใจกูไม่พอใจ
อ้าว เออโหทำไมทำไมทำไมคนทำแบบเนี้ยทำไมต้องต้องฆ่ากันด้วยอ่ะผมไม่
ไม่หัวห
เผด็จการอ่ะ
เข้าใจเลย
ัวกูแยกกูออกเข้าไป
ไม่ไม่ออกเข้าไปออกเข้าไปหัวจะไม่แยก
อ๋อ อ๋อโอเค
เนี่ย
เอ
ได้เลยได้เลย
อ่าหัวไม่แยก
อ
ไหนไหนลองดูดิลองดู
แล้ว
อ้าว
ดิ
เออเดี๋ยวหัวดูเท่กว่าเยอะเลย
กดเดินอ่ะ
มาแน่นอนครับผมว่าในวันนี้นะครับผมนะ
อ่าเออดีมากเลย
ซึ่งเราจะมาทดสอบความฉลาดของทั้งสามคนกันนะครับความไม่ได้ความฉลาดเลยนะความสามารถในการเล่น
อืม
Minecraft ของทั้งสามคนกันนะครับว่าทั้งสามคนมีความสามารถในการเล่น
อ่า
Minecraft ถึงขั้นไหน
เออ
ยังไงวะ
เออ
มา
ไอ้ตีได้วะ
อ๋อ
ก็จะเป็นการทดสอบแรกนะครับผมถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าจะ
ตีได้ตีได้
มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงได้เล่นมั้ยเนี่ยถ้ามึงได้เล่นนี่มึงขี้โกงแล้วมึงเห็นหมดแล้วอ่ะ
เป็นยังไงกดปุ่มเลย เอ่อผมไม่เคยได้เล่น
นั่นดิ
เออ
โอเค
ผม ผมไม่เคยได้เล่นนี่หมายถึงว่าผมก็ไม่รู้นะว่าตอบอะไร
อ่ะ
อ๋อ
โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไมไมคราฟเกิดขึ้นที่ประเทศอะไรอเมริกาไม่ใช่ตัดทิ้งไปเลย
เอาล่ะนี่คือคำถามแรก นะครับเกิดขึ้นที่
ผมผม
ทำไมอ่ะ
ประเทศอะไร
สวีเดนสวีเดนสวีเดน
ใช่เอาสวีเดน พี่
เออเออเป็น
เออ
เย้เป็นไงล่ะสวีเดนสวีเดน
ไงเป็นไงเป็นไง
แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมผมขอถามพี่ละคนนะคำถามต่อไป
เป็นไง
Minecraft เสร็จก็คือเกิดขึ้นปีไหนไทม์ปีไหน
สองพันแปดป่ะ
ไอ้ไทม์พี่เฟรมปีไหน
สองพันเก้า
สองพันเจ็ด
พี่เวฟปีไหน
สองพันเจ็ด
คำตอบที่ถูกต้องคือสองพันเก้าครับ
เกิดเกิดอะไรนะ
โอ้
นี่นะโอ้โห
พี่เฟรมมันรู้ได้ไงวะโอ้
พี่เอฟเดา
เป็นไง
ไม่หรอกกูกูก็ว่าจะตอบสองพันเก้าแหละไอ้เหี้ยแต่มันเลือกแต่มันเลือกไปก่อนไปแล้ว
พี่รู้อยู่แล้ว
อ๋อเหรอโอ้โหฉลาดล้ำโลกจริงๆเลย
พี่รู้อยู่แล้วพี่เก่งไง
Minecraft หนึ่งจุดแปด เวอร์ชันหนึ่งจุดแปด ตัวเต็มเปิดตัววันไหนทำ
โอ้โหวันไหนวะเนี่ย
โอ้โหไม่ครับตัวเต็มเหรอ
หนึ่งจุดแปดนะ
วันไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อ่า
ไอ้โอ้ดูปีด้วย
เอาอันนี้แล้วกันเนี่ยยี่สิบสามเอ้ยยี่สิบเก้าเนี่ยสองพันสิบสามเนี่ย
เฮ้ยมึงดูปีด้วยนะมึงดูปีด้วยนะ
เออ เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยมึงใครจะตอบได้วะเนี่ย
เราเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เออ
Minecraft
พี่ตอบ ตอบพฤศจิกา
Minecraft เลยนะ
เอยเอออันนี้ดีกว่าเออเอออันนี้ดีกว่า
แล้วกัน
มอนมอน Minecraft เลยนะ
หนึ่งจุดแปดพี่ Minecraft เวอร์ชันหนึ่งจุดแปด
กลาง
อ๋อ Minecraft Minecraft เวอร์ชัน
ออกวันไหน
หนึ่งจุดแปดเปิดตัววันไหน
หนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดแปดเหรอวะ
Minecraft เวอร์ชันหนึ่งจุดแปดเปิดตัววันไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว search นะเนี่ย
เสิร์ชเด้อ
โอ้โห ชัวร์
เออเดี๋ยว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 
พี่กดเลยพี่
อันนี้อันนี้
กดเลยพี่ กดเลยพี่อยากรู้ก็กดเลยเอ้ยพี่
เอ้ย
ไม่ใช่ว่ะ
เว็บ
เอ้ยใช่จริงด้วยเอ้ยผมตอบถูกเอ้ย
ปีปีไหนอะปีไหนอะ
สองพันสิบสี่ครับผม
อ๋อสองพันสิบ
สองพันสิบสี่ว่ะ
เออ
สี่
เป็นไงเป็นไง
แล้วอะไรเนี่ย
โอ้โห
Minecraft บล็อกที่เก่าแก่ที่สุดในเกมคือบล็อกอะไรอันดับแรกคือบล็อกหญ้าเอา
มึงปิดสัง ปิดเสียงซอมบี้ดิ
บล็อก
ปลอดปลอดภัยก็ได้มั้ง
มีสลามเฉยเลยอะไรวะสลามมาไงวะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ตอบอะไรนะพี่ตอบอะไรวะ
บล็อกยาดิ
บล็อกหญ้า
เค สุดยอดต่อไปครับรักลุงตู่มากแค่ไหน
เอา
เออ ไม่ไม่ม่อนม่อน
ว่า
อะไรอ่ะ
กูว่าคนสร้าง map ผิดว่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะ
มันต้องมีป้ายที่เขียนว่ารังเกียจดิ
เออ
skip แล้วกันนะ
ข้ามนี้ skip
ทำ
เอ้า
ข้ามข้ามเฮ้ย
ได้
เอ้า
ข้ามข้าม
เข้าไม่
อะไร
error
ได้อะ
วะ
มามันให้ตอบ
เออ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
เอ้า
โอ๊
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยโอ๊ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยโอ้ยบอลกูตาย
แล้ว อ่า
กูตายไปเนี่ยบอล
ไม่พี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่า
กูจะตายแล้วบอลบอล
เอ้ย
ไงอ่ะ
กูจะตายแล้วไอ้บอล
ก่อนพี่
เอ้าแล้วมาเกิดอยู่ที่นี่
ครับผม
น้ำอ่า
เนี่ยนะ
อันต่อไปนะครับคือการฝึกฝนการกระโดดนะครับว่าพวกคุณมี skill การกระโดดมากแค่ไหนใน
ไอ้ท้าไป
อ๋อเหรอ
Minecraft
ก่อนเลย
เริ่มได้เลยทุกคน
อ๋อ โอ้โห
เริ่มจากไทม์ก่อน
อ่า
ไทม์ไปแล้วพี่เวฟ
พี่เฟรมไปพี่
เออ
อะไรวะ
พี่เฟรมไปพี่
ชิวๆอะครับชิวๆอะครับ
ไปเลยไปเลย
ชิวๆ
พี่เวฟไปแล้วพี่เวฟ
โอ้พวกมึงมันโง่จังวะ
เอาว่ะเอาว่ะ
อันนู้นอะยากเฮ้ยเอา
ไอ้เหี้ย โคตรกากเลย
เออเอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้
โอ้สุดยอดว่ะผมตามต่อผม
ดูดูดู
นี่
ตามต่อ
ไอหากันหมดทุกคน
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงคนตายว่ะ
เฮ้ยกูไม่ผ่าน
เฮ้ย
พี่เฟรมมันง่ายพี่พี่เฟรมมันง่าย
เฮ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
ไม่ไม่ทำ
ว่ารู้แล้วว่าทำไมตาย
มัน มันง่ายแต่ว่าเราแค่ประมาทเฉยๆเว้ย
เออใช่
เพราะมันง่ายไงเลยประมาทไง
เฮ้ยเออไอพวกประมาโอ้ย
เอ้าเอ้า
เอาผิดผิดผิดอยู่เฉยๆอยู่เฉยเมื่อกี้กูเขาทำพลาด
เฮ้ย
โอ้
ทำพลาด
ไทม์เอ้ยไม่ใช่ไอ้ม่อน
ย
ว่า
มึงทำอย่างนี้แล้วพี่เฟรมจะผ่านยังไงเนี่ย
เออ
ไม่ไม่ไม่พี่เฟรมเหรอพี่เฟรมพี่เฟรมพี่เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดเรื่องแบบกระโดดผมจะให้พี่เป็นคนข้ามเลยกันนะเพราะว่าพี่มีความ
โอ้โห skip
นี่เหรอ
เก่งในแบบกระโดด
เลยเหรอ
โอ
เกินไปเ
แน่นอน้แน่นอน
นี่
ฮ้ย
แน่นอน
เขามี
เฮ้ย
แน่นอนเนี่ย
สคริปต์ไปเลยเหรอเนี่ย
พี่เฟรมพี่เฟรม
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ยัย
พี่เฟรมอยู่เฉยกันพี่เฟรมอยู่เฉยกัน
เฮ้ยมัน easy จังวะม่อนฮะ
เฮ้ย
อ่าล่วงอีกแล้ว
ไอ้พี่อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
เออ
spawn point ทีไฟอ่ะพี่พี่เฟรมโดด
ม่อนมันง่ายไปปะเนี่ย
โดดไป
เออ
ม่อน
ล่วงอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
ฮะ
ทำไมเราตายบ่อยจังวะ
โดดไปอีกฝั่งพี่
ไอ้เหี้ยตรงนี้ยากกว่าทุกคน
เอาเป็นฝั่งเหรอ
โอ้โอ้โอ้เกือบตาย โอเคเรามาได้เรามาได้
นี่
อันนี้โอ้โห
เฮ้ยเย้ยเย้ยเย้ย
ว่าเราโดดไปนู้นเลยดีกว่า
ยังไงวะตรง
เย้ย
โอเค
เนี้ย
โดดไปนี่เลยดีกว่าง่ายดีฮึบ
เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า
เท่
ฮึบ
เฮ้ย
เดี๋ยวมอนมอนกูเกิดดิ
ไอ้ปุ่มอะไรอ่ะ มันคือปุ่มอะไรวะ
มอน
อะไรแบบ
อะไรวะ
เอ้ยนี่ไงพี่เฟรมผมดึงพี่มาแล้ว
โอเค
ปุ่ม spawn point พี่ปุ่ม
เออ
spawn point ปุ่ม spawn point
โอ้โห
เฮ้ยไม่ถึงอ่ะเนี่ย
อืม
พี่ไม่ต้องห่วงหรอกพี่พี่มากับผมอ่ะแม่งยังไงก็ชนะพี่
ไม่ถึงเหรอวะ
เท
เดี๋ยวผมโดด
ไหนวะ
่
เดี๋ยวผมโดดเองพี่เดี๋ยวผมโดดเอง พี่มากับผมยังไงก็ชนะ
ไอ้มาแล้วมา
พี่ไปพึ่งไอ้
เอาว่ะเอาว่ะ
แล้ว
ไทม์นะมีแต่ตายกับตายพี่
เออ
โอ้โห
นี่ นี่ผมมาแล้วจังหวะเนี้ยผมตามพี่มาแล้ว
อันไหนคือทางขึ้นวะ อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเค
เอางี้แล้วกันนะพี่เฟรมนะอ่ะน่าจะเป็นอะไรที่น่าจะดี
กูนึกว่าตรงไหน
เออ
สุดละ
ให้กูบอกเถอะ
ไอ้ยังมันเอาพี่เฟรมมาฆ่าชัดๆเลยว่ะ
เออ
เฮ้ยมัน
มึงช่วยออก
โหด
แย่
มา
ร้ายจริงๆเลย
มึงมันแย่
ไม่มันเป็นการฝึกฝนแต่ละอย่างไงอันแรกคือฝึกฝน
ทำไมเป็นคนแบบนี้
ไอ คิว พี่เฟรมก็โชว์ไอ
อ๋อ
คิว เขาแล้วไงไอ
อ๋
คิว เขาสูง
อ๋อคือแบบพี่เฟรม
อ
เออ
ฉลาดแล้ว
สุดยอดสุดยอด
เออพี่เฟรมเขาเน้นสมองไงเขาไม่เน้นแบบเขาไม่เน้นต้นขา
เอาว่ะเอาว่ะ
<laughs>
ต้นขาไม่มีแรง
เย้ยเอ้า
เออนี่เป็นไงเป็นไง
อ๋อเออแล้วอะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย
แล้วอะไรเต็มไปเลยเนี่ย
เฟรมไม่ได้พี่เฟรมอันต่อไปนะครับผมคือคุณต้องวิ่งฝ่ากับดักพวกนี้ไปให้ได้แล้วก็
เออ
โอ้ย
รอดให้ได้นะทุกคนนะ
ใส่ชุดใส่ชุดใส่ชุด
เออ ไม่ชุดชุดมันเกี่ยวด้วยเหรอวะ
หาทางรอดได้แล้วกันพี่โชคดีรอดให้ได้บาย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเรา
โอ้ย
การวิ่งนะครับผมถ้าคุณวิ่งรอด้
ฆ่าไปได้โอ
โอ้ย
ให้ได้คุณจะชนะในแมปนี้
โอเคโอ
เอ้ยจะเริ่ม
โอ
เคโอเค
ใกล้ชนะใก้ล้
โอ้ my
ไม่ยากไม่ยาก
อู้
god
ไม่ยาก
เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ย
ชิวๆครับชิวๆครับ
เฮ้ยจ้า
ฮึบ
เฮ้ยจ้า
เก้
ไอ้เหี้ยทามึง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โว้ยเฮ้ยทำไมมัน
เกือบตาย
อะไรครับอะไรครับ
มีแสงทำไมมันมีแสงอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
อ๋อมันมีแสงแบบว่าไปนี่อยู่โอ้ยทามึงบังกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ อะไรอะผมไม่รู้
พี่ตายไปแล้วพี่ พี่ตายไปแล้ว
ฮึบเอ้ยไปได้เว้ยไปได้เว้ย
โอ้ย
พี่เฟรม
โอ้ยตี
โอ้ยเออ
โอ้ยโอ้ยไปไปจะไป อะไรครับอะไรครับ
เออ โอ้ยอะไรเนี่ย
แป๊บนึงกูหิวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอ่ะเออเกือบตาย
กูหิวก่อน
ตายจะตายจะตายจะตาย
กูหิวก่อนกูหิวก่อนเดี๋ยวเพิ่งกูจะตาย
ได้พี่
อ่า
เฮ้ยตรงนี้ปลอดภัยว่ะทุกคน พี่เฟรมแล้วเข้าพี่ผมรู้พี่ทำได้พี่
โอ้ยโอ้ย
เป๊ะ
แบบโง่ๆของไอ้มอนเราอย่าปล่อยให้พวกมันชนะพี่
โอ้ย
อ่า
ไม่เกลียดด่านแบ้บนี้มาก
โอ ไอ้เลเซอร์เนี่ย
มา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 
ไอ้เลเซอร์ตัวปัญหา
มาตายก่อนมาตายก่อนโอเคตาย
ดูดิโอ้
โอ้
พวกมันตายแล้วแม่งโคตรโง่เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งไป
โอ้
เออเรียบร้อยโถ
เออเอาแล้ว
ครับผม
โอ้โห
ไงนะ
ครับคือการฝึกเอาตัวรอดให้ได้คือต้องไปหาจุดเส้นชัยให้ได้นะซึ่งเส้นชัยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามจะเป็นประตูอยู่ก็หาทางรอดได้แล้วกันนะ
ขออาหารหน่อยครับ
สู้ๆ
แล้วแล้วมัน
มันตามใครวะ
แล้วมันดักข้างหน้าอย่างเงี้ยนะ
ไม่ไม่เฮ้ยพี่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 เราก็ต่อยให้มันตายไง
กูไปแล้ว
ไป
เฮ้ยเฮ้ยพี่เฟรม
เอา
เอาว่ะเอาว่ะโอ้ย
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
เอ้ยพี่เฟรมตัวแทงเว้ยพี่เฟรมตัวแทง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไป
help
ไป
ประตูให้เจอ
ไป
แล้ว
help me
สวัสดี
เจอ
ประตูประตูประตูจ๋า
ผมกำลังไปผมกำลังไป
ไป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 
ผมจะถึงแล้ว
กูเจอเจอประตูแล้ว
ผมจะถึงแล้วผมถึงแล้ว
เจอประตูแล้วเจอประตูแล้วโอ้ย
ผมถึงแล้ว
เฮ้ย
ไปโอ้ย
เออ
โอ้ย
ไอ้ทามกดทันเหรอ
เออผมถึงว่าผมถึงว่า
ว่าแม่
เออใช่
ทุกคนจะได้ฝึกสิ่งที่เรียกว่าต้องกระโดดไปข้างล่างให้ได้แล้วเอาถังน้ำวางให้ทันถ้าถังน้ำวางไม่ทันห้ามวางข้างบนนะต้องวางข้างล่างอย่างเดียวนะ
โอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์
แบบ เอ็มแอล จี อ่ะแค่อย่างนี้
วางข้างล่างยังไงวะ
มันกระจอกอ่ะขอแค่เนี้ย
โห
เอ้ย
เออ
พี่เฟรม
พี่เฟรมอยากกดแช่พี่ตั้งสติอยากกดแช่นะ โอ้ย
นี่เงียบแล้วเนี่ยนี่เงียบตั้งสติแล้วเนี่ย
เรียกอะไรพี่
กดคลิกเร็วๆพี่กดคลิกเร็วๆเฮ้ยเป็นไง
เอ อต้องคิดดูว่า
พี่เฟรมยังทำได้อะครับเออ
เลยครับเลยครับ
ก่อนนะ
แม่พี่เฟรมทำได้ดังแปะเลยเมื่อกี้
แบบต่อไปครับ คุณต้องกำจัด monster พวกนี้ให้ได้ทุกคนนะอันนี้คือแบบต่อไป
<laughs> โอ้โอ้ my god
เอามันจะยากตรงไหนมึงก็ฟันอยู่ตรงนี้ก็ได้ดิ
อาหารอาหารกินก่อน
เออฟันไปดิ
นั่นดิ
เออ
เออ
เฮ้ยอะไรอะครับอะไรครับเนี่ยมาเปิดมุมเฉยเลย อะไร
<laughs>
พี่เฟรมโอ๊ยมึงไม่กันให้กูวะพี่เฟรม
แบบต่อไปคือคุณต้องกำจัด monster ให้ได้นะครับผมถ้าคุณฆ่าพวกมันได้คุณจะเป็นอัจฉริยะไมค์ครับ
ไปช่วยตีช่วยตีช่วยตี เฮ้ยเอาตัวนี้ก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเติมเลย
ตัวยิงเอาตัวยิงก่อน
โอ้โห อะไรเนี่ย
อย่าอย่าอย่ามายุ่งกู
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้
อย่า
เฮ้
เอาพี่เอาตัวยิงก่อน
มายุ่งกูอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกู
โอ้โห
อะไรอะไรพี่เฟรมจัดการ
ทำไง
ไอ้แน่ไอ้แน่
เบสให้ทีพี่
โอ้โห
ไอ้แน่
จัดการเบสจัดการเบส
เออ
เฮ้ยตีได้
ทีพี่
เออฆ่ามัน
ตีได้อยู่ตีได้อยู่
เออนั่นแหละ
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
กระจอกกระจอกพี่ของแค่นี้
ฆ่ามันฆ่ามันเออ
easy โอ้ยกูจะตาย
โอ้โห
กูจะตายแล้วอ่ะ
แล้วไหนอะไปไปด่านต่อไปยังไงต่อ
อ่ะนี่แหละ
อ้าว
คือด่านต่อไปเอาล่ะพวกคุณจบหลักสูตรกันแล้วเหรอนะ
ไหนวะไหนวะ ฮะ
หลักสูตรมีเท่านี้แหละหลักสูตรง่ายๆ
โอ้อันเนี้ยนะหลักสูตร
เอา
จบแล้วเหรอ
ต่อไปอันนี้มันเป็นแค่การวิเคราะห์นะต่อไปผมจะวิเคราะห์คะแนนของพวกคุณนะผมขอเปิดหนังสือก่อนเพราะว่าผมเป็นอาจารย์มาคอยวิเคราะห์คะแนนพวกคุณนะเอาล่ะเอ้ยอยู่อยู่อยู่รวมกันรวมกันดิรวมกันดิ
โอ้โหอาจารย์ว่ะ อ่ารวมกันรวมกัน
เราจะวิเคราะห์คะแนนนะคะแนนนายเฟรม
ร้อยคะแนน
ความฉลาดได้เกรด B บวก
S
สี่
โอ้ B แล้ว
บีบวก
B บวก
เหรอ
B บวกนี่มันเยอะหรือน้อยเนี่ย
ความ ความฉลาด B บวกแล้วก็ทักษะการกระโดด F ทักษะการวิ่งหนีเอาตัวรอด C
ไม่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 ตอนเนี้ยนะ ทักทักษะทักษะไม่ของอาจารย์ตอนเนี้ยคือ C บวก
ใช่เหรอ
เอาล่ะ
ไอ้ยอาจารย์แม่งไม่แม่งสะดุดชิบหายเลยสัส
ทักษะ
เออใช่ใช่พี่
มึงออก Discord เข้าไปดิ
ทักษะ ก็ไม่ดีเหมือนกัน
ทักษะการต่อสู้ของพี่เฟรมคือ C ทักษะการวิ่งหนีจาก monster พี่เฟรมคือ B
โอเค
เอาล่ะ ต่อไปไทม์ตอนนายแล้วนะไทม์
เออฮะ
อย่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวเอ้ยนี่ทักษะทักษะลงน้ำด้วยทักษะตกจากที่สูงพี่เฟรมคือ
ทำไมวะ
C
สี่หรือว่าสองรอบเอง
อ๋อ
ต่อไปไทม์
เออซีเหรอวะสองรอบเองมึงลำเอียงกันเนี่ย
ต่อไปไท
เอ
เออ
ม์ไทม์
๊
ซีเหลือเนี่ย
ไทม์ ทักษะกับ ไอ คิว ความฉลาดของไทม์อยู่ในเกรด A
โอ้โหเอว่ะเฮ้ยโอ้โหสุดยอดว่ะ
เย็ด
ต่อไปเรื่องของทักษะการวิ่งหนีหลบหลีกสิ่งกีดขวางอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกกันว่า
เย่
C
โอ้โหกากมาอยู่ซีเลยเหรอวะ
ซีเหรอ ซีเหรอ
แล้วก็
โอ้โห
การวิ่งหนี monster อยู่ในระดับ
ตีเลยวะ
A
เออแน่นอนผมเป็นคนกดเออ
ทักษะการตกจากที่สูงอยู่ในระดับ B บวก
เอ้าบีอ่ะเนี่ย
เย้บีบวกว่ะ
เย่
ทักษะการเอาตัวรอดจาก monster แบบ พี วี พี อยู่ในระดับที่เรียกกันว่า B ลบ
โอ้บีลบนะ
เฮ้ย มีลบเลย
ยังไงวะบีลบ
ไอ้ลบอยู่เนี่ยพวก
วะ
นั่นบีพี
มึงขึ้นไปทำไม
คุณเริ่ม บี พี เอ้ยนายนายฉัตรเทพ
ครับผม
เอาล่ะ
<laughs>
ของคุณนะทักษะของคุณฉัตรเทพนะพี่แฟมฟังทักษะของเขาให้ดีนะ
อ่ะ
ระดับความฉลาดอยู่ในเกณฑ์ F
โอ้ยเดี๋ยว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 กูตอบถูกตั้งข้อหนึ่งเลยนะเว้ย กูตอบถูกตั้งข้อหนึ่งกูโง่ขนาดนั้นเลยเนี่ย
ทักษะความฉลาดอยู่เกณฑ์ F
โอ้โห
ทักษะกระโดดอยู่ในเกณฑ์ A
เออเอเว้ยเอเว้ย
ทักษะการตกที่สูงอยู่ในเกณฑ์ A เพราะมีความตั้งเพราะมีกระโดดคนแรกแล้วก็แบบว่ารู้เพื่อน
เออ เอ้า อะไรวะเนี่ย
รู้ไหวทัน
โอ้ยก็ได้เนี่ย
โอ้รู้
ทักษะการวิ่งหนีเอาตัวรอดอยู่ในเกณฑ์ A ทักษะอื่นเอาไงทักษะอื่น A หมดยกเว้นความฉลาดอยู่ในเกณฑ์ F
โอ้ยเหี้ยพ่อมึงตายเหมือนกูเป็นคนป่าที่มีแต่พละกำลังอ่ะที่เหลือสมองโง่อะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเฮ้ขอดูกล้ามหน่อยดิ
เฮ้ยพี่อย่างน้อยพี่ก็ปีนต้นไม้ได้นะเว้ย
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวอย่างน้อยกูก็ปีนต้นไม้ได้จากของคนอื่นต้องใช้บันไดแต่กูต้องปีนขึ้นเอง
ขอดูกล้ามหน่อย
เออ มีก้าวมีก้าวไอ้แข็งแกร่ง
เอาล่ะครับการวัดทักษะพวกคุณจบแล้วก็ขอบคุณที่วัดทักษะกับเราในวันนี้นะครับ
ฮะเหรอ
ฮะ
เอาล่ะ ถ้าเกิดอยู่ถ้าเกิดวาด rank นะ rank พี่เฟรมอยู่ใน rank ระดับ C rank ไทม์อยู่ B rank พี่เวฟอยู่
เค
A เอาล่ะลา
โอ้โห
เค
ก่อน เอาล่ะ
โอ้โ
เหรอ
เอ้ยจริง
ห
ๆ มันจะมีคนมาวัดทักษะกับเราอีกคนนะ แต่เขาไม่ได้มา
ใครวะ
ใครวะ
คุณปื้ม อันนั้นน่าจะอยู่ rank F
ไม่อันนั้นอยู่แรง F แต่อันนี้คืออะไรเนี่ยกูเดินมาตรงเนี้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
<laughs> นั่นดิมันคือบ้านใครวะ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่มันมันคือ
บ้านคน
มันเป็น mod เฉยๆ mod เนี่ยมันจะมีซอมบี้ซอมบี้เกิด
อ๋อ
อ๋ออ๋อ mod นี้กูจำได้
เออเออเออ
มันมีปืนด้วยใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
มันต้องทุบอันนี้ออกนี่นี่นี่
เหรอ
ถ้าทุบอันนี้ออก monster จะไม่
ทุบเลยทุบเลย
spawn
อ๋อ
ใช่
โอ้ยนี่ไงมาแล้วมันมาแล้วมันมีปืนด้วยมันมีปืนด้วย
<laughs> โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วครับผม
เออ บ๊ายบายฮะ
ครับผม
ทุกคนคิดว่าไอ้มันจะอยู่ใน rank ไหนกูว่ามันน่าจะอยู่ในลบ
นั่นดิ
F
ลบ F
ใช่ใช่ใช่
ลบเอฟ